สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการหารที่ตัวหารมีสองหลักและเป็นพหุคูณของ สิบ ด้วยการหารยาวเป็นยังไง นักเรียนไปรับชมในวิดีโอได้เลยนะคะ รับชมได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ บทเรียนในตอนต่อไปนี้นะคะ จะเป็นบทเรียนที่นักเรียนคุ้นๆค่ะ เคยเรียนกันมาครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับการคูณด้วยพหุคูณใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะ จะเป็นการหารค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับบทเรียนในตอนที่ชื่อว่า การหารที่ตัวหารมีสองหลัก และเป็นพหุคูณของสิบด้วยการหารยาวนะคะ การหารที่มีตัวหารสองหลัก การและเป็นพหุคูณของสิบด้วยการหารยาวนั้นจะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าพหุคูณของสิบนั้นคืออะไร พหุคูณของสิบนะคะ ก็คือจำนวนนับค่ะ ที่สามารถหารด้วยสิบได้ลงตัวนะคะ ไปดูกันค่ะ เช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะเป็น สิบ สิบ ก็คือหนึ่งร้อย สิบเอ็ด สิบ ก็คือหนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งพัน ก็เป็นจำนวนที่หารด้วยสิบลงตัว ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันสิบ หนึ่งพันยี่สิบ จำนวนต่างๆเหล่านี้ที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ เป็นจำนวนที่หารด้วยสิบลงตัว เราเรียกว่าพหุคูณของสิบค่ะ ในโจทย์ข้อแรกของเราในวันนี้นะคะ เก้าร้อยหกสิบ หารด้วย สามสิบ เท่ากับจำนวนใด ในการเขียนหารยาว เราเขียน เก้าร้อยหกสิบ ไว้ในเครื่องหมายหารยาว และเขียน สามสิบ ไว้ด้านนอกเครื่องหมายหารยาว มีอยู่ เก้าร้อย อยากจะแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม แบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่าจาก เก้า ในหลักร้อย ไปเป็น เก้าสิบ ในหลักสิบ รวมกับและที่มีอยู่แล้ว หก จึงเป็น เก้าสิบหกสิบ แต่ เก้าสิบหกสิบ จะแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม แบ่งได้ไหมคะ แบ่งได้แล้วล่ะค่ะ แบ่งได้เป็นกลุ่ม กลุ่มละ สามสิบ นะคะ กลุ่มละ สามสิบ สามสิบ กลุ่ม ใช้ไป เก้าสิบ สิบ ค่ะ มีอยู่ เก้าสิบหก ใช้ไป เก้าสิบ จึงยังเหลืออยู่อีก หก นะคะ นำ หก ที่มีอยู่ในหลักสิบ ไปกระจายค่า รวมกับ ศูนย์ ที่อยู่ในหลักหน่วย ได้เป็น หกสิบ หน่วย หกสิบ หน่วยนี้อยากแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้เป็นกลุ่มละ สอง หน่วยนะคะ กลุ่มละสองหน่วย สามสิบ กลุ่ม ใช้ไปทั้งหมด หกสิบ หน่วยค่ะ มีอยู่ หกสิบ ใช้ไป หกสิบ จึงไม่เหลือเลยนะคะ หรือมีเศษเป็นศูนย์นั่นเอง การตรวจสอบเราสามารถนำตัวหารคือ สามสิบ คูณกับผลหารที่ได้ และบวกด้วยเศษ ซึ่งสำหรับข้อนี้มีเศษเป็นศูนย์ สามสิบ คูณกับ สามสิบสอง เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ คำตอบในข้อนี้จึงคือ สามสิบสอง เก้าร้อยหกสิบ หาร สามสิบ ได้ สามสิบสอง นะคะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย ห้าสิบ จะได้เท่าไหร่ หมายความว่าครูมีของอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชิ้นค่ะ อยากจะแบ่งให้เด็ก ห้าสิบ คน จะแบ่งให้เด็กๆได้ คนละกี่ชิ้นคะ ในการเขียนหารยาว เราเขียนตัวตั้ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไว้ในเครื่องหมายหารยาว เขียนตัวหาร ห้าสิบ ไว้ด้านหน้า ในหลักพันนะคะ มีอยู่ หนึ่งพัน อยากจะแบ่งออกเป็น ห้าสิบ กอง จึงแบ่งไม่ได้ค่ะ จะต้องกระจายค่าหลักพันไปยังหลักร้อย หนึ่งพัน กระจายเป็นหลักร้อย ได้ สิบร้อย สิบร้อย ไปรวมกับ ห้า จึงเป็น สิบห้าร้อย มีอยู่ สิบห้าร้อย จะแบ่งออกเป็น ห้าสิบ กอง ก็ยังแบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องนำ สิบห้าร้อย กระจายค่าอีกครั้งค่ะ ไปเป็นหลักสิบ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบ เมื่อรวมกับ สี่ ในหลักสิบ จึงเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ คราวนี้แบ่งได้แล้วค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แบ่งออกเป็น ห้าสิบ กอง จะได้กองละ สามสิบ ค่ะ สามสิบ ห้าสิบ กอง คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ จึงเหลืออยู่ สี่ สี่ นี้เป็นหลักสิบนะคะ เหลืออยู่ สี่สิบ นำไปกระจายค่า รวมกับ เก้า ที่มีอยู่ในหลักหน่วยค่ะ จึงได้เป็น สี่สิบเก้า หน่วยนะคะ อยากจะแบ่งของ สี่สิบเก้า หน่วยนี้ ออกเป็น ห้าสิบ กอง กองละเท่าๆกัน นักเรียนว่าแบ่งได้ไหมคะ มีอยู่ สี่สิบเก้า ชิ้น แต่อยากแบ่งเป็น ห้าสิบ กอง แบ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ แบ่งไม่ได้ ก็คือ ศูนย์ จึงเขียน ศูนย์ ไว้ในหลักหน่วยนะคะ ห้าสิบ กอง กองละศูนย์หน่วย จึงใช้ไปศูนย์ชิ้นหรือศูนย์หน่วย สี่สิบเก้า มีอยู่ สี่สิบเก้า ใช้ไปศูนย์จึงยังเหลือ สี่สิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย ห้าสิบ หรือครูมีของอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชิ้น อยากแบ่งให้เด็กๆ ห้าสิบ คน จะได้คนละกี่ชิ้น จากการเขียนหารยาว พบว่าจะแบ่งให้เด็กๆได้คนละ สามสิบ ชิ้น และยังเหลือของอยู่อีก สี่สิบเก้า ชิ้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย ห้าสิบ ได้ สามสิบ เหลือเศษ สี่สิบเก้า นะคะ การตรวจสอบคำตอบของเราทำได้โดย นำ ห้าสิบ ซึ่งเป็นตัวหาร คูณกับผลหารคือ สามสิบ แล้วบวกด้วย สี่สิบเก้า ได้เท่ากับตัวตั้งพอดีเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แสดงว่าการหารยาวของเรานั้นได้ผลหารที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้จึงได้คำตอบว่า สามสิบ เศษ สี่สิบเก้า ค่ะ ในข้อถัดไปตัวเลขอาจจะดูเยอะแต่ไม่ยากนะคะ เด็กๆมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ในการเขียนหารยาวจากโจทย์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หารด้วย ยี่สิบ เรามี เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เป็นตัวตั้ง และ ยี่สิบ เป็นตัวหาร เราเขียนตัวตั้ง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ไว้ในเครื่องหมายหารยาว แล้วเขียนตัวหาร ยี่สิบ ไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารนะคะ ครูมีของอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ชิ้น อยากจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง กองละเท่าๆกัน จะได้กองละกี่ชิ้น ไปช่วยกันคิดเลยนะคะ ในหลักหมื่น มีเจ็ดอยู่ในหลักหมื่น มีของอยู่ เจ็ดหมื่น อยากจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง แบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่า เจ็ด ที่อยู่ในหลักหมื่น ไปรวมกับ เจ็ด ที่อยู่ในหลักพัน เจ็ดหมื่น มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบพัน เจ็ดสิบพัน รวมกับ เจ็ด ที่มีอยู่แล้วในหลักพันจึงเป็น เจ็ดสิบเจ็ดพัน ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดพัน จะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง กองละเท่าๆกัน ได้กองละ สามพัน กองละ สามพัน ยี่สิบ กองคือ หกสิบพัน นะคะ มีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด ใช้ไป หกสิบ ยังเหลือ สิบเจ็ด ค่ะ นำ สิบเจ็ดพัน นี้ไปกระจายค่ารวมกับหลักร้อยที่มีอยู่แล้ว หก สิบเจ็ดพัน กระจายค่าเป็นหลักร้อยได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้อย รวมกับ หก จึงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกร้อยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกร้อย อยากแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง ได้กองละ แปดร้อย นะคะ แปดร้อย ยี่สิบ กอง ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ใช้ไป หนึ่งร้อยหกสิบ ยังเหลืออยู่ สิบหก ในหลักร้อยนะคะ นำ สิบหก ในหลักร้อยนี้ไปกระจายค่ารวมกับหลักสิบ ซึ่งเป็นเลขศูนย์ สิบหกร้อย เป็นหลักสิบจึงได้ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบ ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบ นี้จะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง กองละเท่าๆกัน แบ่งได้นะคะ แบ่งได้เป็นกองกองละ แปด ในหลักสิบค่ะ แปด ในหลักสิบ ยี่สิบ กอง ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบ หมดพอดีเลยนะคะ แต่นักเรียนใจเย็นๆก่อน การหารยาวข้อนี้ยังไม่จบนะคะ มีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบ ใช้ไป หนึ่งร้อยหกสิบ ในหลักสิบ แต่ยังไม่หมดค่ะ เพราะในหลักหน่วยเรายังไม่ได้หารกันเลยนะคะ มีอยู่ศูนย์หน่วย อยากจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง แบ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือได้ว่าได้กองละศูนย์นั่นเองค่ะ จึงต้องใส่ศูนย์ไว้ในหลักหน่วยด้วยนะคะ ยี่สิบ กอง กองละศูนย์ก็คือ ศูนย์ชิ้นค่ะ ข้อนี้จึงแบ่งได้พอดีไม่เหลือเศษนะคะ ครูมีของอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ชิ้น อยากจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ กอง กองละเท่าๆกัน จะแบ่งได้กองละ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ชิ้นค่ะ เรามาตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะ นักเรียนอาจจะสามารถตรวจสอบคำตอบได้ โดยการคิดคำนวณ หรือจะใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยตรวจสอบก็ได้นะคะ เรานำตัวหารคือ ยี่สิบ คูณกับผลหารที่ได้คือ สามพันแปดร้อยแปดสิบ บวกกับเศษคือ ศูนย์ ถ้าเศษเป็น ศูนย์ เราไม่ต้องบวกก็ได้นะคะ ได้เท่ากับตัวตั้งพอดีเลยค่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แสดงว่า เจ็ หมื่นเจ็ดพันหกร้อย หารด้วย ยี่สิบ เท่ากับ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆคนไหนที่มีหนังสือนะคะ ลองเปิดในหนังสือเรียนนะคะ ทำกิจกรรมในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไปพร้อมๆครูได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีหนังสือเรียนไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครูเขียนโจทย์ไว้บนกระดานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์แล้วไปทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นักเรียนคะ เวลาที่เราจะเขียนการหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหารสั้นหรือหารยาว เวลาที่เขียนเครื่องหมายหารนะคะ นักเรียนควรที่จะใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นนะคะ เพื่อความเรียบร้อยในการทำงานนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ครูจะเขียนเครื่องหมายหารยาวซะก่อนนะคะ ตัวตั้งของเราคือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เราเขียนไว้ ในเครื่องหมายหารยาวนะคะ แต่ถ้าเด็กๆมีหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆก็สามารถเขียนลงไปในช่องได้เลยค่ะ ตัวหารของเราคือ สามสิบ นะคะ วางไว้ด้านหน้าค่ะ สอง ที่อยู่ในหลักพันนะคะ อยากจะแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม แบ่งได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แบ่งไม่ได้เราจึงต้องกระจายค่า สองพัน นี้นะคะ ไปรวมกับ หนึ่ง ในหลักร้อยค่ะ จึงได้เป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ในหลักร้อย ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด จะแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม ก็ยังแบ่งไม่ได้อยู่ดีค่ะ เราจึงต้องกระจายค่า ยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ในหลักร้อยเนี่ยนะคะ ไปรวมกับหลักสิบค่ะ กระจายค่าให้เป็นหลักสิบ ยี่สิบเอ็ด ไปรวมกับ หก ที่อยู่ในหลักสิบ กลายเป็น สองร้อยสิบหก ในหลักสิบนะคะ พอมี สองร้อยสิบหก ในหลักสิบ คราวนี้เราอยากจะแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม แบ่งได้แล้วค่ะ แบ่งได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆอาจจะใช้สูตรคูณนะคะ ช่วยในการท่องนะคะ สาม คูณอะไรจะได้ สองร้อยสิบหก นะคะ แต่ของเราเป็น สามสิบ แต่เราใช้แม่สามได้ค่ะ ก็คือ สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด แต่พอเป็น สามสิบ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เติม ศูนย์ ก็คือ สองร้อยสิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สองร้อยสิบหก แบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม จะได้กลุ่มละ เจ็ด นะคะ เจ็ด คูณกับ สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด และ ศูนย์ อีกหนึ่งตัวที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ก็เป็น สองร้อยสิบ ที่อยู่ในหลักสิบค่ะ เรามีอยู่ สองร้อยสิบหก ใช้ไปแล้ว สองร้อยสิบ ยังไม่หมดใช่ไหมคะ ยังเหลืออยู่อีก หก ในหลักสิบค่ะ นำไป กระจายค่ารวมกับ ศูนย์ ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หก ในหลักสิบ เมื่อเป็นหลักหน่วยก็เลยกลายเป็น หกสิบ หน่วยนะคะ ในหลักหน่วยเดิมเป็นเลขศูนย์นะคะ รวมกันก็เลยเป็น หกสิบ หน่วย หกสิบ หน่วยอยากแบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้นะคะ แบ่งได้กลุ่มละ สอง หน่วยนั่นเองค่ะ สามสิบ กลุ่ม กลุ่มละ สอง เป็น หกสิบ นะคะ มีอยู่ หกสิบ ใช้ไป หกสิบ เป็นยังไงคะ ก็หมดนะคะ หมดหรือว่าเหลือเศษ ศูนย์ นั่นเองค่ะ จะได้ว่าถ้าเรามีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หารด้วย สามสิบ แบ่งออกเป็น สามสิบ กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะคะ จะได้กลุ่มละ เจ็ดสิบสอง หน่วยนะคะ แล้วก็ แบ่งแล้วหมดพอดีไม่เหลือเศษเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ จึงได้คำตอบว่า เจ็ดสิบสอง ค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้นะคะ ด้วยการนำตัวหารคือ สามสิบ คูณกับ เจ็ดสิบสอง นะคะ ได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พอดีนะคะ แสดงว่า ผลหารของเราที่หามานั้นถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ครูเขียนตัวตั้งคือ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ไว้ในเครื่องหมายหารยาว แล้วครูจะเขียนตัวหารคือ สี่สิบ นะคะ ไว้ด้านหน้านะคะ มีอยู่ เจ็ดหมื่น อยากจะแบ่งออกเป็น สี่สิบ กอง แบ่งได้ไหมคะ แบ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ เรามีอยู่ เจ็ด ในหลักหมื่นนะคะ แบ่งไม่ได้ ก็เลยต้องกระจายค่าค่ะ จาก เจ็ด ในหลักหมื่นเนี่ย กระจายค่ามาเป็นหลักพันค่ะ ได้ว่า เจ็ดสิบพัน เจ็ดสิบพัน พอไปรวมกับ แปดพัน จึงกลายเป็น เจ็ดสิบแปดพัน นะคะ พอเป็น เจ็ดสิบแปดพัน นะคะ ก็เหมือนเป็น เจ็ดสิบแปด มัด มัดละ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะแบ่งออกเป็น สี่สิบ กอง แบ่งได้แล้วค่ะ แบ่งได้เป็น กองละ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน นี้นะคะ มีอยู่ สี่สิบ กอง ก็คือใช้ไปแล้ว สี่สิบพัน นั่นเองค่ะ มีอยู่ เจ็ดสิบแปดพัน ใช้ไป สี่สิบพัน ไม่หมดใช่ไหมคะ เหลือเท่าไหร่ แปดลบศูนย์เหลือ แปด เจ็ดลบด้วยสี่นะคะ ก็เหลือ สาม เหลืออยู่ สามสิบแปดพัน ค่ะ เรายังต้องกระจายค่า สามสิบแปดพัน นะคะ ไปเป็นหลักร้อยก็จะได้ สามร้อยแปดสิบ ร้อยนะคะ รวมกับ เก้า ที่มีอยู่แล้วนะคะ จึงได้เป็น สามร้อยแปดสิบเก้า ร้อยนะคะ คราวนี้ค่ะ เราก็จะ ไปแบ่งค่ะ เป็น สี่สิบ กอง กองละเท่าๆกันนะคะ นักเรียนดูตัวเลขนี้นะคะ วิธีการนะคะว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเลขต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็อาจจะต้องมีวิธีการคิดค่ะ เช่นนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นกองละสิบนะคะสี่สิบกองก็ต้องใช้สี่ร้อยใช่ไหมคะแต่เนี้ยค่ะสามร้อยแปดสิบเก้ายังไม่ถึงสี่ร้อยแต่ก็ใกล้เคียงสี่ร้อยมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสามร้อยแปดสิบเก้านะคะแบ่งออกเป็นสี่สิบกองเนี่ยก็คือได้กองละเก้าค่ะเก้าในหลักร้อยนะคะเก้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะเก้าคูณสี่ สามสิบหกนะคะ นั่นหมายความว่า มีอยู่สามร้อยแปดสิบเก้าในหลักร้อยแบ่งออกเป็นสี่สิบกองนะคะจะได้กองละเก้าร้อยใช้ไปทั้งหมดสามร้อยหกสิบในหลักร้อยค่ะ เรามีอยู่สามร้อยแปดสิบเก้าเราใช้ไปสามร้อยหกสิบยังไม่หมดนะคะก็ยังเหลือเหลือเท่าไหร่ เหลือเก้า เหลือสองเราเหลือยี่สิบเก้าในหลักร้อยนะคะต่อไปไปพิจารณาหลักสิบต่อค่ะ เราก็ต้องกระจายค่ายี่สิบเก้าในหลักร้อยไปรวมกับห้าที่อยู่ในหลักสิบจึงได้เป็นสองร้อยเก้าสิบห้าในหลักสิบนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้าในหลักสิบอยากจะแบ่งออกเป็นสี่สิบกองค่ะกองละเท่าๆกันนะคะเราก็ต้องอาศัยการที่เราท่องสูตรคูณได้นะคะ สี่อะไรที่จะได้ สี่สิบเท่าไหร่ที่จะได้สองร้อยเก้าสิบห้านะคะก็จะมีสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดหรือ สี่สิบคูณเจ็ดเท่ากับสองร้อยแปดสิบนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ สี่สิบกองกองละเจ็ดที่อยู่ในหลักสิบนะคะเจ็ดคูณกับสี่สิบได้ สองร้อยแปดสิบค่ะ เรามีอยู่สองร้อยเก้าสิบห้าเราใช้ไปสองร้อยแปดสิบยังใช้ไม่หมดนะคะเรายังเหลืออยู่อีก สิบห้าสิบค่ะสิบห้านี้อยู่ในหลักสิบนะคะ จึงกระจายค่าไปรวมกับหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยของเราคือสี่ กระจายค่าสิบห้าสิบไปเป็นหลักหน่วยได้หนึ่งร้อยห้าสิบรวมกับสี่จึงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่หน่วยนี้นะคะอยากจะแบ่งออกเป็น สี่สิบกองกองละเท่าๆกันค่ะเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าจะแบ่งได้กองละเท่าไหร่นะคะ ถ้าสี่สิบกองนะคะสี่ สี่เป็นสิบหกนะคะหรือสี่สิบคูณกับสี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแสดงว่าถ้าเราแบ่งเป็นกองกองละสี่เนี่ยก็จะใช้หนึ่งร้อยหกสิบชิ้นซึ่ง ตัวเลขหรือจำนวนที่เหลือของเราเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ เราก็ต้องลดลงมาค่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละกองเนี่ยเราจะแบ่งได้เพียง สาม ชิ้นเท่านั้นค่ะ สาม คูณกับ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ กอง กองละ สาม ใช้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นนะคะ เรามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชิ้น ใช้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น จึงยังเหลือ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ สามสิบสี่ ชิ้นค่ะ โอ้โห เหลือเศษเยอะจังเลย เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ค่ะ การหารนะคะ เราเคยเรียนมาแล้ว เราจะหารจนกระทั่งตัวเศษนะคะ เหลือน้อยกว่าตัวหารค่ะ ตัวหารของเราคือ สี่สิบ เศษของเรา สามสิบสี่ จึงเป็นไปได้นะคะ ในข้อนี้นะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย สี่สิบ จึงได้ผลของการหารว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหลือเศษอีก สามสิบสี่ ค่ะ เมื่อเราคิดหาคำตอบของข้อนี้ได้แล้วนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย สี่สิบ จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และยังเหลือเศษอีก สามสิบสี่ เด็กๆก็อาจจะไม่รู้ว่า เอ คำตอบข้อนี้คิดแล้วถูกต้องหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องคิดเลขอยู่ใกล้มือ เด็กๆอาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบคำตอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนนะคะ ว่าเด็กๆจะสามารถใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบข้อคำตอบของข้อนี้ได้ยังไงค่ะ นักเรียนกดตัวหารคือ สี่สิบ คูณกับผลหารที่นักเรียนหาได้นะคะ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับ จะได้ผลคูณของ สี่สิบ คูณกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วบวกด้วยเศษ บวกด้วย สามสิบสี่ กดเครื่องหมายเท่ากับ จะได้ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เท่ากับตัวตั้งของการหารพอดี แสดงว่าข้อนี้เราคิดคำนวณได้ถูกต้องค่ะ นักเรียนได้ลองทำการตั้งหารพร้อมกับครูแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดเองบ้างค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ในหน้า ห้าสิบเก้า กับ หกสิบ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ สามารถติดตามเฉลยโดยการดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้ค่ะ ต่อไปเรามาสรุปบทเรียนในครั้งนี้กันนะคะ การหารที่ตัวหารมีสองหลักและเป็นพหุคูณของสิบสามารถทำได้โดยเริ่มหารจากหลักทางซ้ายสุดก่อนตามลำดับจนได้เศษน้อยกว่าตัวหารซึ่งสามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณกับผลหารจากนั้นนำมารวมกับเศษจะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งค่ะ